มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คิมูระพูดแล้วหลังโดนบัวขาวปล่อยหมัดน็อกคาบ้าน ควันหลงจากศึกคิงบ็อกซิ่งที่ประเทศญี่ปุ่นในพิกัด 74 กิโลกรัม เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งบัวขาวบัญชาเมฆ นักชกชื่อดังขวัญใจชาวไทย อดีตแชมป์ K1 2 สมัย ในปี 2004 และ 2006 เอาชนะน็อกมิโนรุ คิมูระ นักสู้เจ้าถิ่นไปได้ในยกที่ 2 ค่ะ บัวขาวบัญชาเมฆเผย หลังชกเสร็จบอกว่ายกแรก โดนพายุหมัดของมิโนรุ คิมูระกำปั้นลูกครึ่งญี่ปุ่น บราซิเลียนจริงๆ เกือบไม่รอดไปเหมือนกัน แต่ว่ายังโชว์ความอึดเอาตัวรอดมาได้ในยกที่ 2 ก็เลยเอาคืนแบบทบต้นทบดอก กดหมัดขวาเต็มๆเข้าชนะน็อกไปได้ ในขณะที่ทางด้านมิโนรุ คิมูระเผยว่าในยกที่ 1 ผมต่อยหมัดทำมันได้ดีแล้ว แต่ว่าบัวขาวก็ยังเหมือนเดิม ผมไม่เคยเจอความกดดันแบบนั้นมาก่อน ผมพยายามทำทุกอย่างแล้ว ล่าสุดคิมูระมีการเคลื่อนไหวทางอินสตาแกรมนะคะ โดยเขาได้แชร์ IG Story คำพูด หลังการชกของบัวขาวที่บอกว่าตั้งแต่ชกมาหมอนี่หมัดหนักที่สุดแล้ว ซึ่งเจ้าตัวก็ดูเหมือนจะภูมิใจมากๆ กับการได้รับคำชมจากบัวขาวในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ